สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการครูโจ้นเล่าเรื่องวันนี้ ครูโจ้นก็จะได้พาท่านผู้ฟังทั้งหลาย มารับฟังประวัติและความเป็นมาของพระธาตุพนม พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ของสยามประเทศของเรา และเรื่องราวที่ครูโจ้นจะได้นำมาเสนอถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้รับฟังในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระป่ากรรมฐาน และเรื่องราวที่สัมพันธ์กันกับองค์พระธาตุพนม นั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับท่านหลวงปู่เสากันตสีโล ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านพระอาจารย์ทาโชติปาโล และพระอาจารย์สายป่ากรรมฐานที่ได้เล่าเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องราวขององค์พระธาตุพนมนะครับ ในสมัยหนึ่งนั้น องค์หลวงปู่ทั้งหลายก็ได้แสวงหาวิเวกบำเพ็ญสมณธรรมในที่ต่างๆ ตามราวป่าป่าช้า ป่าชัด ที่แจ้งและหุบเขา ซอกห้วยทานผา เงื้อมท้องถ้ำเรือนว่างต่างๆ ทั้งฝั่งประเทศไทยและฝั่งแม่น้ำโขง หรืออาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านบ้าง จนกระทั่งถึงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ องค์ท่านพระอาจารย์ใหญ่ พระอาจารย์เสากันตสีโล ท่านพระครูทาโชติปาโล และท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นผู้ติดตามเดินทางเพื่อที่จะมาจำพรรษาที่วัดสะพัง หรือวัดตะพัง ซึ่งเป็นสระโบราณ มีขนาดใหญ่อยู่นอกกำแพงวัด ซึ่งเมื่อท่านได้มานมัสการองค์พระธาตุ ก็คือองค์พระธาตุพนมในปัจจุบัน และพิจารณาดูแล้วมีความเลื่อมใสศรัทธา เห็นว่าพระธาตุพนมเป็นที่บรรจุของพระบรมสารีริกธาตุที่แท้จริง แต่ก็เป็นที่น่าสลดใจ เมื่อเห็นพระธาตุพนมนั้นเศร้าหมองรกร้าง ครูบาอาจารย์ทั้งสามท่านนั้น ก็จึงเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการดำเนินการเพื่อที่จะบูรณะองค์พระธาตุพนม ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นให้กับท่านพระอาจารย์วิริยังสิรินทโรฟังไว้ว่า ครั้นแล้วท่านพระอาจารย์เสาก็พาข้ามแม่น้ำโขงกลับมาที่ประเทศไทย ที่ท่าข้ามตรงกับพระธาตุพอดี ขณะนั้นพระธาตุพนมไม่มีใครเหลียวแลดอก มีแต่เถาวัลย์นานาชนิดมาปกคลุมจนมิดเหลือแต่ยอด ต้นไม้นั้นรกรุงรังไปหมด ทั้งสามศิษย์อาจารย์ก็พากันพักอยู่ที่นั่น บำเพ็ญสมณธรรม ขณะที่ท่านอยู่กันที่นั่นนั้น พอตกเวลากลางคืน ประมาณสี่ถึงห้าทุ่ม จะปรากฏมีแสงเขียววงกลม เท่ากับลูกมะนาว และมีรัศมีสว่างเป็นทาง พุดออกจากยอดพระเจดีย์ แล้วก็ลอยห่างออกไปจนกระทั่งสุดสายตา และเมื่อครั้นถึงเวลาก่อนจะแจ้ง คือเวลาประมาณตีสามถึงตีสี่นั้น ก็จะกลับมาลอยเข้ามาจนถึงองค์พระเจดีย์ แล้วก็หายวับเข้าองค์พระเจดีย์ไป ศิษย์อาจารย์ทั้งสามได้เห็นประจักษ์แจ้งเช่นนั้น แบบนี้ซ้ำๆกันทุกวัน ท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล พระอาจารย์ใหญ่จึงกล่าวว่า ที่พระธาตุนี้ต้องมีพระบรมสารีริกธาตุอย่างแน่นอน ด้วยเหตุเช่นนี้ ท่านจึงได้ชักชวนญาติโยมทั้งหลายในละแวกนั้น ซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน และส่วนมากก็เป็นชาวนา ได้มาช่วยกันถากถางทำความสะอาด รอบๆบริเวณของพระเจดีย์องค์พระธาตุพนม จากนั้นก็ได้พาญาติโยมทำอยู่เช่นนี้ถึงสามเดือนเศษ จึงค่อยสะอาดเป็นที่เจริญหูเจริญตามาตราบเท่าทุกวันนี้ เมื่อญาติโยมนั้นทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านอาจารย์ก็พาญาติโยมในละแวกนั้น ทำมาฆบูชา ซึ่งขณะนั้นผู้คนนั้นก็ยังไม่รู้ถึงวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาแต่อย่างไร ทำให้พวกเขาเหล่านั้นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างจริงจัง จึงได้ชักชวนกันมารับอุโบสถศีล ฝึกหัดปฏิบัติวิปัสสนาพระกรรมฐาน ทำสมาธิกับท่านพระอาจารย์ทั้งสาม จนได้แจ้งประจักษ์ประสบผลตามสมควร การพักอยู่ในบริเวณของพระธาตุพนมนั้น ทำให้จิตใจของท่านนั้นเบิกบานมาก และทำให้เกิดอนุสรณ์รำลึกถึงพระพุทธเจ้าได้อย่างดียิ่ง ครั้นเมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสาม หลังจากที่ชาวเมืองนครพนม อยู่ในความมืดบอดมาเป็นเวลานานแล้ว คือปล่อยให้พระธาตุเป็นป่ารกทึบ และแล้วท่านพระอาจารย์ทาโชติปาโล ท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล และท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้นำเอาแสงสว่างดวงพระประทีปธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่องทางให้ได้เห็นหนทางแห่งการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน อันเป็นเครื่องดำรงชีวิตให้ดำรงอยู่ต่อไป ท่านหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่เสาได้เล่าให้หลวงปู่บัวพา ปัญญาภาโส ศิษย์ที่คอยอุปถากให้ฟังว่า ที่แรกนั้น ชาวเมืองได้ขอให้หลวงปู่ใหญ่ หรือท่านหลวงปู่เสา เป็นผู้บูรณะ แต่ท่านบอกว่าเรานั้นไม่ใช่เจ้าของ เดี๋ยวเจ้าของเขาก็จะมาซ่อมแซมเอง และเจ้าของที่หลวงปู่ใหญ่ท่านพูดไว้ก็คือ พระครูวิโรจน์รัตโนบล หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าท่านพระครูดีโลดนั่นเอง จากบันทึกการบูรณะพระธาตุพนมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นั้น เป็นการบูรณะครั้งที่ห้า ตามหนังสืออุรังคนิทาน ตำนานพระธาตุพนม ที่ท่านเจ้าคุณ พระราชานุวัตร แก้ว กันโต กันโตภาโส ได้กล่าวไว้ ครั้นถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีพระเถระนักปฏิบัติชาวเมืองอุบลสามรูป เดินทางธุดงค์มาจำพรรษาอยู่ที่วัดสะพัง ซึ่งเป็นสระโบราณใหญ่อยู่บริเวณนอกกำแพงวัด ทางด้านหอระดีขององค์พระธาตุพนม คือพระอุปัชฌาย์ทา พระอาจารย์เสา และพระอาจารย์มั่น ท่านและคณะได้มานมัสการองค์พระธาตุ และพิจารณาแล้วมีความเลื่อมใสและศรัทธา เห็นว่าพระธาตุพนมเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันแท้จริง แต่ก็เป็นที่น่าสลดใจ เมื่อเห็นองค์พระธาตุนั้นเศร้าหมอง รกร้างตามบริเวณทั่วไป จึงได้พิจารณาและร่วมกันกับชาวบ้านในการบูรณะและปฏิสังขรณ์ ทั้งพระวิหารหลวงซึ่งพระเจ้าโพธิสารในปี สองพัน เจ็ดสิบสาม ถึงปี สองพันหนึ่งร้อยสาม แห่งนครหลวงพระบางได้สร้างไว้ ตามประวัติของพระธาตุพนมบูรณะในครั้งที่สอง ก็เกิดการพังทลายกลายเป็นกองอิฐกองปูนอยู่ภายในกำแพงพระธาตุ ถ้าได้ผู้สามารถเป็นหัวหน้าบูรณะจะเป็นมาเป็นกุศลต่อสาธารณะ แก่พระพุทธศาสนาและบ้านเมืองมิใช่น้อย จึงแต่งตั้งให้ตัวหัวหน้าเฒ่า ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวบ้านธาตุพนม เดินทางลงไปยังเมืองอุบล ให้อาราธนาท่านพระครูวิโรจน์รัตนาบล หรือท่านพระอาจารย์บุญรอด นันตโร แห่งวัดทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี แต่เมื่อท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูอุดรพิทักษนาเดช ขอให้ท่านขึ้นมาเป็นหัวหน้าซ่อมแซมพระบรมธาตุ ท่านก็ยินดีที่จะรับมาตามความประสงค์ ท่านนั้นมีคุณสมบัติพิเศษ คือมีความโอบอ้อมอารี จนได้นิมิตนามว่าพระครูดีโลด คืออะไรอะไรก็ดีไปหมด ท่านนั้นเป็นพระผู้เชี่ยวชาญทางการฝีมือ กรมศิลปากร ก็เริ่มการก่อสร้าง แกะสลักทั้งไม้ อิฐหินปูน ท่านนั้นเป็นนักปกครองที่ดี ทั้งเป็นนักปฏิบัติ มีจิตตานุภาพและจิตวิทยาสูง เป็นที่นิยมของประชาชน ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่มากมาย ผู้ใดได้พบปะสนทนาด้วยแล้ว ต่างมีความเคารพ และรักองค์ท่านเป็นอย่างมาก เมื่อท่านพระครูรับนิมนต์เดินทางมาถึงแล้ว ก็ได้ประชุมหารือทั้งชาวบ้าน ชาววัด ในชั้นแรก บ้านจะยอมให้ทำแต่เพียงทาปูนลาดพระธาตุ ให้มีที่กราบไหว้เพียงเท่านั้น มิยอมให้ซ่อมองค์พระธาตุ เพราะเกรงว่าเพศภัยทั้งหลาย ซึ่งเคยเป็นมาแล้วในแต่อดีตการหนหลัง ท่านพระครูก็ไม่ยอม บอกว่าถ้ามิได้บูรณะพระธาตุ แต่ยอดถึงดิน แต่ดินถึงยอดแล้วนั้น ก็จะไม่กระทำ ชาวบ้านไม่ตกลงก็เลยเลิกประชุมกัน ครั้นต่อมานั้นก็มีอารักษ์เข้าสิงคน ขู่เข็น ผู้ขัดขวาง จะทำให้ถึงวิบัติ ชาวบ้านนั้นก็ได้เกิดความกลัวขึ้นมาในจิตใจ ก็จึงกลับมาวิงวอนขอให้ท่านพระครูทำตามชอบใจเถิด ท่านพระครูวิโรจน์ก็ได้เริ่มบูรณะตั้งแต่เดือนอ้าย ขึ้นสิบสี่ค่ำจนถึงเดือนสามเพ็ญก็ได้ฉลอง เสร็จ มีประชาชนนั้นหลั่งไหลมาจากจตุรทิศ ช่วยเหลือกันจนมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียว เป็นประวัติการนับแต่หลังบ้านเมืองเกิดจลาจล คือเกิดศึกสงครามระหว่างไทยกับยวน ทำให้ผู้คนแตกตื่นอพยพหายไปเป็นจำนวนมาก และช่วงนั้นก็เกิดกรณีกบฏผีบุญ ขึ้นที่มณฑลอุบล เมื่อสมัยรศหนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด ก็ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้าอีกด้วย ครั้นมีผู้ศรัทธาร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อบูรณะพระธาตุเป็นจำนวนมาก การบูรณะได้ชำระต้นโพเล็กๆที่เกาะจับอยู่กับองค์พระธาตุและขูดไคลน้ำกระเทาะสถายที่ชำรุดออกโบกปูนทาสีใหม่ ประดับกระจกสีในที่บางแห่งและลงรักปิดทองยอดตามสมควร สิ้นเปลวทองสามแสนแผ่น หมดเงินหนักสามร้อยบาท ทองคำอีกห้าสิบบาทเศษ เกล็ดแก้วสองร้อยเม็ดประดับสิบสองหีบ หล่อระฆังโบราณด้วยทองแดงหนึ่งลูก หนักสองแสนคือสองร้อยสี่สิบกิโลกรัม ไว้ตีเป็นพุทธบูชา ต่อมาในภายหลังนั้นวัดพระธาตุพนมจึงมีการนมัสการพระธาตุพนมขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยจะตรงกับวันมาฆบูชา ซึ่งนับเนื่องจากท่านครูบาอาจารย์ทั้งสามท่าน คือท่านพระอาจารย์ใหญ่หลวงปู่เสากันตสีโล ท่านหลวงปู่ชา ปู่ทาโชติปาโล และท่านพระอาจารย์ใหญ่ ในสายพระป่ากรรมฐานอีกองค์หนึ่งคือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้นำพาปฏิบัติบูชา องค์พระธาตุบูชาคุณพระศรีรัตนตรัยไว้แต่เป็นองค์ประถมนับแต่ครั้งแรกเป็นต้นมา ท่านผู้ฟังครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระป่าสายกรรมฐาน ที่ได้เดินทางไปพบกับองค์พระธาตุพนม ที่ยังไม่มีใครสนใจที่จะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ และไม่เกิดความเลื่อมใสศรัทธา แต่ครั้นพระผู้มีบารมีทั้งสามรูปได้มาพบเห็นและได้พบกับอิทธิปาฏิหาริย์ ขององค์พระธาตุที่ได้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์แก่สายตาและจิตใจแล้วไซ องค์ท่านทั้งสามก็มีจิตใจที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ องค์พระธาตุพนมขึ้นมาใหม่ จึงทำให้ในปัจจุบันนี้ พระธาตุพนมนั้นกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง พระธาตุที่สำคัญพระองค์หนึ่ง ในมณฑลอีสาน และประเทศไทยของเราในปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวของพระธาตุพนมนั้น ยังมีเรื่องราวเร้นลับ เรื่องราวที่เป็นตำนานเล่าขานกันอีกมากมาย ซึ่งหากมีโอกาสวาสนา ครูโจนก็จะได้นำเรื่องราวขององค์พระธาตุพนม ได้มานำเสนอถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายนั้น ได้รับชมรับฟังกัน ในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ หากครูโจนนั้นผิดพลาดไปแต่ประการใด ก็ขอกราบขออภัยท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาไว้ณโอกาสนี้นะครับ และหากท่านผู้ฟังทั้งหลายนั้น ชื่นชอบชื่นชมและชื่นใจ ก็อย่าลืมกลับมาฟังใหม่ กับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องนะครับ สำหรับวันนี้ ครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ